หกร้อย
ใช่ไหม
ก็น้อยคงอ้ำไหม
หกล้อพี่เหรอ ด้วยป่ะ
กินระบอนะ
ฮะ
ไม่ใช่พี่กินระบอ
กินตอนไหน
เดือนนี้นะ
เออเดือนใหม่เคยดันกินนี่
ไอ้นั้นเดือนเดือนที่ผมขับรถพี่อ้ำนะแกเลยกินให้พี่อ้ำ
อ๋องั้นงั้นก็เดือนที่แล้วรถคนอื่นเขาได้กันหมดแล้ว
เขาจะพูดตามขี้เกียจอะไรวันนี้เขากินกินแล้ว
พูดไป
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
มองอยู่ไป
นี่ก็อยู่กับช่องพี่ตาลดั้มซิ่งนะครับ
พี่จริงๆแล้วพี่เคยหลับไหม
มาดูครับจานชูได้อะไร กินไม่ยอมพูดกับใครเลยครับ
ก้อยกุ้ง
กุ้งครับผม
กุ้งก้อย
กุ้งได้ อีกแล้วได้กินกุ้งอีกแล้วครับ
คนแขนหาเนาะ
อ๋ออ๋อ
จับหลักตีได้
อ๋ออ๋ออ๋อเราน้อย โอ้เราน้อยไม่ยอมนะ
อันนี้สุกแล้วพร้อมกิน
สุกที่ไหนอาทิตย์
วันเสาร์เนี่ย
เสา
อาทิตย์
เสา
เออเออ
เออเสาร์ดีกว่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะ
เออ เออ
เลี้ยงอีกนะ
อ้าวหมดแล้ว
ติดเลี้ยงนะนมมันอะ
พี่ขอไปตามผมได้ไหม
ไม่ติดหรอก
อะไร ไปเอาปะ
ผมจะนั่งผิดแล้วเนี่ย
ขึ้นเอาปะ ยิ้มอะไรเราเฮ้ยดูเรา
เอ๊ะเอ๊ะ
เราน้อยนี่เห็นหน้าผมนี่เหมือนเห็น
ดารา
โอ้ สวรรค์มาแล้วนี่
ไปไหนเนี่ย
ไปรบไปตาม
โตแล้วพี่
เออ
จบเป้าจบเป้า
จบเลย
ดูแล้วพี่
วางงูเห่าได้บนนั้นอ่ะ
โลยา
ธรรมดาละอะไรซอสอะไรอย่างกี้ ซอสอะไรอย่างเนี้ยก็ดำ
โอ้ ใช้ได้หนอ
แล้วคุณไม่ก็สับหนัง
เราน้อยมีแหงครับเห็นหน้าผมมีแหงทันที ฝนตกครับเมื่อวาน
หายไปแล้วเหรอขึ้นนอน
วันนี้ต้องรอแดดสักหน่อย ผมก็ปัดปาดแล้วไปลุยๆให้มัน ให้มันโล่งๆไว้มันจะได้แห้งเร็วครับ เพราะว่าเมื่อวานผมทำไว้แล้วทำทางไว้แล้ว แต่ว่ามันโดนฝน ไปเข้าไปแบบ ไม่แรงมาก มันก็ทำให้ดินแบบ ฟูๆครับ ผมก็เลยลงไป เคลียร์ๆแล้วเอารถไถลงไปปาดแล้ว อีกสักหน่อยก็โอเคแล้วครับ วันนี้รถดำลดลงครับหายไปอีกแล้วหนึ่งคัน อาฮิง อาฮิงไปแอบกินหมูครับ อาฮิงไปแอบกินหมูที่บุรีรัมย์ มีการบอกว่าแค่คนละสองเที่ยว
พี่ไม่ใช่เราที่เราไหน
คนละสองเที่ยวแต่ขาไปแวะเอาลูกรังด้วย
ใคร
เฮ้ยเนี่ย
บอกว่าลูกลูกรังไอ้คริสบอกว่า
ไอ้จำไว้ มานี่มึงต้องซื้ออะไรเลี้ยงเลย
พี่ก็ขยันหันกล้องมาเนาะ
โอ้ขยันหันกล้องไม่ได้เลยเว้ย เรื่องเกิดแต่เมื่อวานแล้ว
อร่อย
สวัสดียามเช้าครับ
แต่เธอการแปดโมงเป๊ะเลย
วันนี้ฝนมาตกยิ่งแต่สาย ต้องรอแดดดิ ขนาดฝนไม่ตกยังแปดเลย
ท่านอาจารย์
ยังไม่ได้ไปดูที่ทีเลยว่าเป็นยังไง
มันก็เป็นยังไง
แต่ว่าหันไปเห็นแล้วมัน
เดี๋ยว
โอ้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี มาดูรถแต่เช้าเลยวันนี้วันเสาร์ครับ โรงเรียนปิด รถน้องนนท์ก็สายรัด ท่อน้ำครับสายรัดท่อยาง ต้องไปซื้ออะไร ได้ไหม มีแต่สายเล็กเอออันนี้เลยเอาเนี่ยเข้าไปได้ไม่ได้ป่ะเล็กเนี่ย อืมนั่นแหละ ไปเรื่อยเดี๋ยวก็หลุด
โดนโดนโดนตีแล้วเสียเส้น
ไม่พอมันจะได้ทำอย่างนี้เนี่ยมัน
นะ นะ นะ
เดี๋ยวผมจะไปดูน้องนนท์ก่อน ดูเหมือนยากจังเลยครับเห็นแล้วทนไม่ได้ครับ ต้องไปจัด ดูอะทำไปด้วยร้องไห้ไปด้วยครับนะ ได้ไหม
โฟกัสกันนะ
นี่ต้องขาขาวนี้
หมดใส่เข็ม
เอาขาวไอ้เป็น ไปเดียว ไปรถอันนี้
เอ๊ะดูหมาไปคุยกับกล้องด้วยนะ
มาดู
เข้าเข้าน้ำ
ไม่ดู
อ๋อรูดหัว
เดี๋ยวหัวมันนะ ไอตัวไส้ไอตัวเส้นมันไม่ได้รูดใช่ไหม
ไม่
มันไม่ใช่
คุยคุยตัวตังโมไม่คุยถ้ามันก็รู้น่ารู้กูเลย
คนละเกลียว
ไอ้ที่นั่นมันนั่งตรงหน้ารู้กูไม่มีเลย เดินหาหาพอเช้ามาหนึ่งหน้ารู้กู นี่มากี่บาทนั่งบาทเองพอตังหายบอกว่าพัน ว่า เอาเล่นเสียเส้นเลย
เออตมมันเฮ้ยไอ้กู มึงเห็นไหมตังให้เราอยู่ไหน ที่คุยกันน้ำมุกลงกระดาม แน่นอนน่ะแน่นอนน่ะพี่ ปริกระดามมึงยังใจงอ
คือต้องปูน้ำตัก ถ้าผมพาเราไปสายตีตีหนึ่งพี่
แต่รุ่นหน้าผม ส่วนมาก ขึ้นเรือ
นี่รูดหมดเลย ต้องซื้อใหม่แหละไม่ได้หรอก มันห้างแล้ว
เฮฮาอย่าง
ปิ้งปิ้ง
บรรยากาศสดชื่น
มันที่เอาใคร
ไปไหนไม่แตกก็เคาะไปก็แตกเลย
ต้องไปซื้อใหม่ครับไม่ได้ ต้องไปซื้อในกาวเอากาวทาไปกินมาด้วยนะ เอากาว
ไอ้กาวฟ้า
กาวยางอ่ะไอ้กาวดำอ่ะ กาวเหลืองไอ้กาวอันนี้ก็ได้ กาวไปกินอ่ะบอกเขากาวทาไปกิน มาถึงเราก็ป้ายกาวคนละสวมท่อแล้วรัดน็อต มันถึงจะอยู่ เพราะว่าเวลารถมันดิ้นอ่ะมันสั่นได้ มันสั่นได้มันสามารถ ทำให้น้ำซึมออกได้ครับ
กี้ละกี้เขียนใจมองเลย
หมูหัวหัวรถอะไรหนักเถอะ ไม่ไปทำตัวช่วยรองมันอะ ช่วยยกอะ ตั้งก็ได้มันตั้งได้ดิ
สายสวยสายสวย
โอ้วันนี้ วันนี้ รถดำน้อยไม่พอ ทำไงเนาะวันนี้ <laughs> แมคโคร วันนี้
รถดำน้อยดีแล้ว
นี่
ผมจะได้พักบ้าง
จะได้พักบ้างเออใช่แมคโครจะได้พักบ้าง หลายวันแล้วแมคโครนี่
บัวอย่างเดียว
สวิงจนขี้แตกครับ ไม่ใช่จำ ฝนตกอีกแล้วครับเมื่อวานแต่ดีแต่ตกไม่แรงครับ ไอ้ตรงร่องล้อข้างล่างไอ้ใกล้ใกล้ที่ตักที่แมคโครตักอ่ะไม่ได้ไม่ได้ปาดออกเป็นลุมลุมลุมต้องไปดันออกโอ้น้ำขังเต็มอ่ะ
วันนี้น่าจะได้เจาะเอาดินแห้ง
อืมต้องแล้วแหละต้องแห้งๆเลยแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพี่ตาล ดั้มซิ่งนะครับผม สวัสดีครับ